สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Busy นะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่น Legendary Bounty Red Ben Clemson นะครับผมพร้อมบอกจำนวนเงินกับทองที่จะได้ในระดับ ห้า ดาวนะครับผมไปดูกันเลยดีกว่าครับ สำหรับภารกิจนี้นะครับผมก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมขวดยาเพิ่มเลือดระดับสองมานะครับผมแล้วก็เตรียมรถ
Red Ben Clemson
Bounty มา ด้วยนะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยเราจะต้องจับ
dresses like he's on the way to church,
Bounty สามคนนะครับ ผม
acts like he's never heard a sermon.
โดยเริ่มภารกิจนะครับผมเราเนี่ยก็จะไปเจอกับคนที่จะมาบอกข้อมูลว่า Red Ben เนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับผมโดยเขาเนี่ยก็จะบอกเราแค่ส่วนหนึ่งนะส่วนอีกส่วนหนึ่งเนี่ยที่เป็นตำแหน่งรถไฟนะครับผมเขาเนี่ยจะไม่บอกเรานะครับผมตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เราเนี่ยเลือกได้นะครับว่าเราเนี่ยอยากได้ข้อมูลตรงนี้ไหมถ้าอยากได้เนี่ยเขาจะหักเงินส่วนหนึ่งนะโดยหากเพื่อนๆเลือกต้องการข้อมูลนะครับผมมันก็จะบอกตำแหน่งรถไฟแบบชัดเจนเลยนะแต่ถ้าหากเพื่อนๆไม่ต้องการเนี่ยมันก็จะบอกแค่บริเวณพื้นที่แทนนะครับผม
All right then. Let me see.
หลังจากคุยกันเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เราเนี่ยไปตามจุดที่คนนี้บอกเราเลยนะโดยมันจะสุ่มอยู่สองที่นะครับผมคือบริเวณด้านล่างกับบริเวณด้านบนนะครับ โดยหากเพื่อนๆเลือกไม่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมผมก็แนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยขี่ม้าไปตามทางรถไฟไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะเจอรถไฟเองนะ และหลังจากที่เราเจอรถไฟแล้วนะครับผมก็ให้เราเนี่ยยิงลูกน้องที่อยู่บนรถไฟก่อนเลยนะครับโดยผมเนี่ยก็จะแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยขี่ม้ายิงลูกน้องมันไปเรื่อยๆก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งขึ้นรถไฟนะเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปขึ้นขบวนหน้าสุดนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยจะไปหยุดรถไฟก่อนนะครับแล้วค่อยมาจับ Red Ben นะจะได้ไม่ต้องกดดันเรื่อง Red Ben เนี่ยหนีทันด้วยซึ่งระหว่างที่เรากำลังยิงลูกน้องบนรถไฟนะครับผมก็จะมีลูกน้องอีกส่วนหนึ่งเนี่ยขี่ม้าตามมายิงเราด้วยนะก็ให้เราเนี่ยกินยาเพิ่มเลือดไว้เลยนะครับผมเพราะว่าพวกมันเนี่ยจะยิงถี่มากๆเลย หลังจากที่เพื่อนๆยิงลูกน้องของ Red Ben จนถึงขบวนหน้าสุดแล้วนะครับผมก็ให้เราเนี่ยขึ้นไปเบรกรถไฟเลยนะครับซึ่งพอเราไปเบรกรถไฟเนี่ยเราก็จะเห็น Bounty ทั้งสามคนอยู่ในตู้รถไฟนะครับผม จากนั้นก็ให้เพื่อนๆเนี่ยลงรถไฟมานะครับผมแล้วก็เตรียมยิงพวกที่ขี่ม้ามาสมทบต่อเลยนะครับตรงนี้เนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยยิงจนกว่าจะไม่มีใครขี่ม้ามาเลยนะครับผม หลังจากที่เพื่อนๆยิงพวกขี่ม้ามาหมดแล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปจับ Red Ben กับ Bounty อีกสองคนได้เลยนะครับผม โดยพวกมันเนี่ยจะอยู่ในตู้นะครับผมให้เพื่อนๆเนี่ยใช้ Dead Eye ดูก่อนนะครับว่าตัวไหนเนี่ยคือ Bounty นะเพราะในตู้เนี่ยจะมีลูกน้องอยู่ประมาณคนถึงสองคนนะครับผมเราเนี่ยจะได้ไม่จับผิดตัวนะครับสังเกตง่ายๆคือ Bounty เนี่ยจะเรืองแสงนะครับผมหากคนไหนไม่เรืองแสงเนี่ยก็ยิงมันไปเลยนะครับแล้วก่อนที่จะไปจับ Red Ben นะครับผมให้เพื่อนเนี่ยกินยาเพิ่มเลือดเผื่อไว้นะครับเพราะก่อนที่เราจะรวบจับมันเนี่ยอาจจะโดนรัวปืนใส่จนตายได้เลยนะ แล้วก็ให้เพื่อนเนี่ยรวบจับ Bounty แบบนี้อีกสองคนเลยนะครับผม และหลังจากที่เพื่อนๆจับได้ทั้งสามคนแล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนๆเนี่ยลงมาเล่นรถ Bounty บนถนนนะครับโดยให้เพื่อนๆเนี่ยเปิด map สังเกตนะครับผมว่าเมืองทัมเบิลวีดเนี่ยอยู่ฝั่งไหนนะครับก็ให้เราเรียกรถ Bounty ฝั่งนั้นนะครับผมจะได้ไม่ต้องขี่รถ Bounty อ้อมไกลนะ พอเราเอา Bounty ทั้งสามคนขึ้นแล้วนะครับผมก็อาจจะมีลูกน้องเนี่ยขี่ม้าตามยิงเราต่อนะให้เราเนี่ยยิงมันไปเรื่อยๆนะครับผม จนเมื่อถึงเมืองทัมเบิลวีนะครับผมก็จะเป็นอันเสร็จภารกิจ Legendary Bounty Red Ben Clemson นะครับผมและนี่ก็คือจำนวนเงินกับทองที่ได้จากภารกิจนี้นะครับผมโดยข้อมูลเนี่ยจะไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเพราะว่าตอนที่ผมอัดคลิปทั้งสามคลิปเนี่ยพอเสร็จภารกิจนะครับผมมันก็เด้งออกจากเกมทันทีเลยนะทำให้จำนวนเงินกับทองที่ได้อาจจะคลาดเคลื่อนนะครับผมก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ
Ain't that something?
สรุปแล้วภารกิจของ Red Ben Clemson นะครับผมก็เป็นภารกิจที่ได้เงินสูงมากๆเลยนะแล้วก็เป็นภารกิจที่ยิงกันได้สนุกมากๆเลยด้วยดังนั้นเนี่ยผมจึงค่อนข้างแนะนำเลยนะครับผมที่จะให้เล่นภารกิจเนี่ยเพื่อเก็บเงินหรือเก็บเลเวลนะครับผมและนี่ก็คือทั้งหมดของ Legendary Bounty Hunter Red Ben Clemson นะครับผมหากมีอะไรผิดพลาดเนี่ยก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับหากชอบคลิปนี้เนี่ยก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมคลิปหน้าเจอกับ Legendary ตัวไหนเนี่ยมารอดูกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ